คือตัวที่แพงที่สุดในร้านนี้แล้วเว้ย 6,000 เหรียญ
200,000 กว่าบาท เฮ้ย Guns N' Roses อะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลยอะ Brockum Collection ลายแม่งโคตรสวยเลยเนาะ
สักอย่าง ลายสวยมาก
80มึง
นี่ได้ลายอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้
เออ นี่เพหนึ่ง
เอ็ดโดความทรงจำวัยเด็ก
นี่ครับ memory card สมัยก่อน
เฮ้ย เขาเรียกว่า memory card อ๋อ ใช่ใช่
ใช่ 20 เหรียญจริงๆไหมเนี่ย
ถ้าเขาบอกว่าห้องนี้ทั้งห้อง20เหรียญนะรอรับรอเลนอะ
เออว่ะ มา ตอนนี้เราอยู่ในร้านแรกที่เรากำลังจะล่าเสื้อวินเทจและตามหาว่าเสื้อวินเทจตัวไหนคือเสื้อวินเทจที่แพงที่สุดในวันนี้
ในโซนเนี้ย
ในโซนนี้เราไม่ได้ไปแค่ร้านเดียว
โซนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร เป็น Melrose ปะ
มันเป็นย่านโซนของวัยรุ่นในอเมริกาเว้ยที่เขาจะมาเดินหาเสื้อผ้ากันโซนนี้แหละ
วัยรุ่นเด็ก street
ดูจากร้านแรกร้านเนี้ยที่เรามาก็คือเด็ก
ของเดือดอยู่
ของเดือดมาก
เชี่ยหมวก Nirvana Judas Priest
และเซปปิน
นี่ เย็ดโด
นี่เจมี่เฮนดิก เยส
เย็ดโด
อากีระ Megadeth ยังสกินแบบเต็มอยู่เลยอะ
เท่าไหร่วะเนี่ย
มึงบอกว่าตัวนี้เดือดนี่ว่ะตั้ม
Butthole Surfers โคตรเดือดมึง
มันเอ้ยอธิบายให้กูฟังหน่อยกูไม่รู้จักตัวเนี้ย
คือมันเป็นวงแบบ deep deep ลึกๆเลยเว้ย แต่ว่ามันจะมีลายหนึ่งที่เหมือนแบบใช้อักษรภาษาไทยมาใช้ แต่แม่งเขียนผิด คนแม่งก็เลยแบบล่ากันชิบหายไว้วอด What about the Butthole Surfer? 3,000? ว้าว
Which one is the เขาบอกว่าเสื้อทูพักอะอยู่ประมาณ
2-3 พัน
2-3,000 เหรียญ
ก็แสนกว่าบาท
The mosquito head.
The Masquerade?
อ๋อ the Mosquito Head
Oh, how much is that one?
That one, like 6,000.
Oh 6,000
6,000?
Yeah.
You mean the
Damn.
The Eddie Murphy.
Eddie Murphy, yeah.
oh the Eddie Murphy Mosquito อ๋อ Mosquito Head เดี๋ยวเราไปดู เสื้อที่เขาพูด
Oh, and then the Flaming Lips.
Oh, Flaming Lip <laughs> โอ้ยังตรงนี้อีก ยังไม่จบ
How much for this guy?
No <laughs> price on it.
No price, priceless.
Oh, no price. That's the for sale.
<laughs>
Yeah, probably priceless. 'Cause to find it like perfect is.
Probably price.
Is there any one offer for your Flaming Lip skirt
Yeah, I sold a few for like 3,000, 2,500.
Oh, okay.
before? Yeah. Can you shout out your shop name and IG?
Yeah, your shop name, the on IG.
Due Date Studios. So at Due Date Studios.
อากิระเขาบอกว่า 2,000
ไอกีฬาเขาขาย 2,000 เหรียญ
ตัวเนี้ย
Butthole 3,000
3,000 จริงๆแถวเนี้ยเขาก็บอกว่าอยู่ประมาณสัก2,000 ใช่ 2,000 เหรียญ
ประมาณ 2,000 Pink Floyd นี่ก็ 2,000 แคมป์ก็ 2,000 เนวาน่า
2,000 เหรียญ เฮีย Slayer โคตรสวยตั้ม
สวยจัด
ตั้มมึงดูตัวนี้
อะไรวะ โอเอซิสเย็ดโด
ไอซีดไอเฮียไอลายนี้แม่งสวยมากโอ้ยซีดอันนี้ bootleg เปล่าวะ
ไอ้เหี้ย Dinosaur Jr. กูก็ไม่เคยเห็นอะไรนี้
ไอเฮีย นี่ลายน่ารักจัด Dinosaur Junior
มึงไอ้เหี้ยร้านนี้โคตรเดือด
แต่ Dinosaur Junior มันจะมีรูปที่เป็นผู้หญิงใช่ปะ
เด็กๆคือเป็นภาพใครไม่รู้แม่งอยู่ดีถ่ายมามั่วๆแล้วขอเป็นปกอัลบั้ม
เด็ก เออ
กูเคยขายตัวนี้ไป
อ๋อ ACDC
ไม่รู้ว่าตอนนี้ขายได้เท่าไหร่ตอนเคยขายไปประมาณ 7,000
7,000 บาท
แต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ละ
แต่ตอนเนี้ยอาจจะเป็น1,000 เหรียญถ้ามาปอกเนี้ย
มันก็ไม่แน่เชี่ยเดือดสัตว์
เอส เซเลน่าเหรอ
อุ้ยไอ้นั่นไงเว้ยมึงเห็นลายนั้นปะ Kanye West อะมาเรโควิปนะลายรถเบนซ์อะ5,000 เหรียญ
เชี่ยแสดงว่าแพงกว่าตัวบัตรโฮตรงนั้นเหรอ
แพงกว่า เฮ้ย Guns N' Roses อะไรวะเนี่ย
เออว่ะ
ไม่เคยเห็นเลยอะ Brockum Collection เฮ้ยเฮียอะไร
งั้นก็ official
Official อยู่แล้วแต่ว่าไอ้เฮียกูไม่เคยเห็นเลยเว้ย เดือด
เดือดจัด
นี่อะไรอะ Lennon เยดโด Balenciaga
Balenciaga อันเนี้ย อันนี้ไม่น่าจะขาย
ทำไมต้องอยู่ในเคสวะ
เพราะว่า not for sale อะ ไม่ขาย
อาจจะ ร้านเขาก็แต่งแบบสวยตุ๊กตาคันเยนเต็มเลยเฮีย
ตอนเนี้ย เราอยู่กันที่ 6,000 เหรียญนะ แต่เรายังไม่รู้นะว่าร้านต่อไปอ่ะจะมีแพงกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวเป็น challenge วันนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ว่าจบแล้วมั้ง 6,000 เหรียญเนี่ยแต่จะบอกได้ว่าตอนนี้เสื้อวินเทจในอเมริกาไม่มีถูกแล้วนะ
ไม่มีถูก
เดี๋ยวเราจะลองพยายามหาร้านที่มันแบบราคาลงมาหน่อย ดูดิว่ายังแพงกว่าไทยหรือเปล่า
ร้านนี้มันเรียกว่าร้านดังที่สุดในย่านเลยปะสมัยก่อนนี่คือชอน
คือสมัยก่อนคือชอนแม่ง ตัวเต็ง streetwear ตัวเต็งวินเทจอะ
ตอน นี้ก็ตัวเต็งอยู่เขาไปเจริญเติบโตในญี่ปุ่น
ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวเต็งอยู่แหละ ใช่
<laughs> ยังไง
ชอนวอเตอร์สปูนคือเป็นเหมือนเขาเป็นเจ้าของร้านวินเทจนี่แหละ แล้วเขาก็เติบโตจากแบบการทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียทำให้ร้านเขาอะมีลูกค้าเยอะมาก พอเสื้อที่เขาเลือกมามันเป็นแบบ มันไม่ได้เสื้อที่แบบว่าต้องเป็นวงต้องเป็นอะไรอะคือลายบางทีเขาเลือกลายแล้วแบบเชียร์ลายนี้แม่งได้วะ
เขามาจับ match กันจนลงตัวเป็นแนว street อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
จนเกิดร้านนี้แหละ ร้าน
ใช่ เรา
ลอทูมาเริ่มเลย เรายังมี challenge ยังเหมือนเดิมอยู่นะตั้ม
ใช่
มึงต้องหาให้แพงกว่ากูให้ได้ตอนนี้กูอยู่
เหรียญแล้วนะ
6,000 ตอนนี้กูไม่อยากยึดติดแค่เสื้อวินเทจแล้วว่ะ ของวินเทจมันมีเยอะ อาจจะเป็นเกม เป็นโปสเตอร์ เป็นอะไรก็ได้ที่แพงที่สุด
ได้
มึงเท่าที่มึงจะหามาได้ เฮ้ยแต่กูว่าสมมติกูอะอย่างปะร้านเมื่อกี้กูก็ซื้อไม่ไหวใช่ปะแต่กูไปหาใน eBay อย่างเงี้ยกูถือว่าไปหาราคาถูกใน eBay ได้ไหม
หาได้แต่ว่ามึงไม่ได้จับของไงบางทีเสื้อวินเทจมันต้องจับต้องดูต้องใส่อะไรเงี้ย
ใช่ แล้วถ้าอย่างผู้หญิงต้องจัดไหม
รูปๆอะไรอ่ะส่งอะไรมา
เอา
เสื่อม
มึงเล่นโอ้ยเชดเดอร์
กูไม่เล่นหรอกมุกอะไรแบบเนี้ย
แล้วที่มึงคิดว่ามึงจะกลับไปอยู่ไทยแล้วแบบว่ามีแบบไปนวดไปอะไรเงี้ยที่มึงบอกกับกูอะ
เมื่อย
อ๋อเมื่อยอ๋อเมื่อยไปนวดกี่อาทิตย์ละกี่ครั้งทุกทีครับ
เมื่อยก็ต้องไปนวด มึงขายเสื้อไหม
เคิร์ตโคเบน
Memorial
Memorial โอเค
ตัวเท่าไหร่วะ225
225โอเค เป็นของเล่นวินเทจนะครับ
ลูกครึ่งคนไทยไทเกอร์วูด
ไทเกอร์วูดอันนี้น่าจะวินเทจอยู่นะ หรือเปล่า
30 เหรียญไม่แพงนะ
30 เหรียญ มันทำอะไรได้บ้างไอตัวนี้มัน
เอาไว้ตั้ง
อ๋อไว้ตั้ง
ถ้าเบื่อเบื่อเอาไว้เขวี้ยงใส่หัวมึง
อุ้ยเอ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่อยากเล่นเลยว่ะมุกสไตล์เนี้ยกูไม่ชอบอ่ะ
จริงเหรอไม่ชอบอ่ะไม่ชอบรถ
ไม่ชอบมึงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงรู้ป่ะ
เฮ้ยเจมส์บอนด์
ซื้อรถในฝันกูอ่ะคือ BM Z3 เพราะหนังเรื่องนี้เลยเว้ย
อ๋อ
คือ BM Z3 มันจะมีเหมือนแบบไอ้เหงือกเอาไว้หายใจอ่ะ
เออ
คือ Z4 จะไม่มีเว้ย Z3 แม่งจะมี
อ๋อ
แม่งทำให้กูเลยอยากได้แบบ Z3 ไว้ขับ
มันคลาสสิกกว่า
มัน
มันเท่นะ
คลาสสิก
ป้ายอยู่ขวาสุด
ถ้าไม่เกิน20เอาไหม
<laughs>
50
สับเออ50เหรียญ หันมาให้ดูหน่อยดิ เฮ้ยอันนี้ก็วินเทจ วินเทจแต่ไม่เคย winner เลยช่วงเนี้ย
โดนแมนยูกดไปเท่าไหร่
48-0
เล่นบอลหรือทำเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย มีตัวเอเลี่ยนแล้วมีลายเซ็นด้วย It's so cute.
I know,
Is that a signature?
so cute. Oh, yeah, one of the actors.
Illa. Oh, the actor.
The actor?
Yeah.
The voice actor or the act?
I think the little boy.
Oh, the little boy.
Oh, the little boy.
โอ
Oh.
Yeah.
้เขาเป็นเรื่อง E.T. เออ นักแสดงนะครับที่เขามาทรายไว้
Slayer.
Slayer?
Slayer is the most expensive.
Yeah, 300.
300?
Oh, 300 right here.
Yeah. After,
Oh, this one?
yes, this one right here.
ตอนนี้stop อยู่ที่เขาบอกว่า
300
เสื้อตัวนี้แพงที่สุดในร้านละ ก็คือ300เหรียญนะครับ
300เหรียญ ใช่
Slayer ตัวนี้
อ่ะ ให้ดูแบบเสื้อวินเทจที่แบบพื้นๆแล้วกันพื้นๆแบบว่าเขาขายกันเท่าไหร่ในร้าน
อ่ะ พื้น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 ยังไง อ่าโอเค จอห์นเลนนอน
อันนี้สวยนะท็อป
จอห์นเลนนอนตอนหนุ่มเลย
เฮ้ยอันนี้น่าซื้อเลยอ่ะ เท่าไหร่รู้ป่ะ
ขาวดำ
60
60 เหรียญ
ราคาก็น่ารัก
น่ารัก
ร้านนี้กูเคยซื้อแล้วต่อได้เลยนะเราถั่วเพราะว่าถ้าเงินสดลดเท่าไหร่เขาก็ลดให้นะ
เอาจริงเหรอ ร้านนี้นิสัยดีนะ
จริงจริง
เมื่อกี้คุยกับพี่เขานิดนึงก็ได้นะ
น่ารักน้องไหมล่ะ
เออไปคุยกับน้องก็ได้ ก็กูอายุ24อ่ะ
So how's the vintage like scenes nowadays, like?
Just the foot traffic, or what do you mean?
Oh yeah, the first time.
Like
Yeah, like how it's busy?
How you see it?
Yeah, also.
it's pretty slow compared to how it used to be, for sure.
Like a years ago, 2 years ago?
Yeah, even 2 years ago, even I feel like a year ago, but definitely in the last 2 years it started gradually slowing down a lot. Just with people in store, we've opened up online
Uh-huh. Oh yeah.
selling through our Instagram. We just and Shopify.
Oh, I see. What the trend today, like how the buyer buy, what they buy nowadays?
อือฮึ
I mean, I feel like band tees have always been
อ่าฮะ
like the one of the most popular.
อือฮึ
Like people love some of these animal tees. They go crazy over anytime we post like a zoo
Animal teeth?
อือฮึ
t-shirt or like
Oh, like kitten, like a puppy.
Oh yeah, you show me some.
yeah, like people go crazy over. Oh, the one I was thinking of already sold.
Oh.
Okay.
It was like a rainforest cafe.
อ่า
Ah, yeah.
It's like very colorful and beautiful, and so yeah, people love.
อ่า
Slow หมดอะ
เออ มัน slow จริง
ในอเมริกาก็แย่
ๆ นะ มีขึ้นมีลงกูว่านะ
ใช่ใช่
มันเคยขึ้นไปถึง all time high กูว่านะ จุดวันนั้นคือ
ใช่ใช่จุดที่เราพาวงการนี้ขึ้นไปอ่ะ
อุ้ย
แต่พอเราเลิกทำเขาก็หายกันหมดเราพาลงมา
เดี๋ยว
ฮะอะไรวะ
จะมาดงเนินดงเนินหนี จุดที่เราพาก็ย้อนกลับไปคือถ้าไม่มียังไง
พา อ่ะกูพูด อ่ะพูดตรงๆนะ
อ่ะ
เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พูดออกไปพูดหน้าร้านดีกว่าอายเขา
<laughs> Thank you.
Thank you guys. Have a good day.
Yeah, keep it busy.
<laughs>
Yeah.
อ่ะกูว่าเสื้อเปื่อยอะเสื้อเปื่อยณวันแรกที่เกิดขึ้นอะ มันคือรายการที่ทำให้คนอะไปถ่ายไปไหนอะ
<laughs> ขอเก็บ B-roll แป๊บนึงอ่ะ
คือเสื้อเปื่อยนะวันแรกที่เราทำอะอ่ะมึงยอมรับป่ะว่าตอนนั้นมึงก็ไม่ได้อยู่ในวงการวินเทจ
กูไม่ได้อยู่อยู่แล้ว
กูพามึงเข้า
โอ้โห
กูพาคนดูไม่รู้กี่คนเข้าวงการวินเทจอ่ะ ยอมรับป่ะคนดูยอมรับป่ะ อ่ะถูกป่ะล่ะ
โทษทีนี่พี่ป๋องมาครับเนี่ย <laughs> แต่อย่างพี่บ่าวนี่ใครพาใครเข้านะครับ
พี่บ่าวกูมันเดินมาพร้อมกัน
เอ้ยเตอร์เดินพร้อมกัน
แต่มันเดินตามเงาอยู่นิดนึง
แต่ <laughs> ก็ยังให้อยู่ข้างหลังนะไอ้เหี้ย
ไม่แต่พูดกันตรงๆอ่ะในวันนั้นอ่ะที่เรายังไม่รู้จักอะไรเลยอ่ะมันตื่นเต้นมันสนุกเพราะของมันยังหาได้ราคามันก็ซื้อได้แหละมีแพงบ้างถูกบ้างแต่มันสนุกกว่าณวันเนี้ย
ไปร้านต่อไปดีกว่า
เออ
วิดีโอเกมวินเทจอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวลองไปถามก่อนว่าเขาให้เราถ่ายหรือเปล่านะเมื่อกี้ไปถามเจ้าของร้านมาแล้วครับเขาให้เราถ่าย
อ๋อเกม
ร้านเกมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยอ่ะอย่างเช่นอ่ะตลับเนี้ยโคตรเก่าแก่เลยดองกี้คองเนี่ย
เอ้ยแต่ละไอ้ดองกี้คองเคยเห็นอยู่
อ่ะกูว่ายุคนั้นใครๆก็เล่นนะ
ไม่จริงอ่ะ แถวแถวลำพูนไม่มีเล่นนะแถวนั้นจำได้
อ่ะใช่ใช่แต่ World Cup 98 จริงๆกูว่าใครๆก็เล่น
อันนี้ตอนนั้นอยู่แพร่ไม่มีให้เล่น
แพ้ไม่มีให้เล่นกูว่าโปเกมอนยังไงทุกคนก็รู้จักตอนนี้ดังมาก
โอ้ตอนนั้นไปอยู่นั่นสมัยโกลก
กูว่าเราทำคลิปตลกเหอะไอ้เหี้ยถ้ามึงจะมาแบบอย่างเงี้ย
ไม่แต่เราดูอันที่แบบอันนี้นี่ตลับเกมบอย
อ๋อโอเค กูอยากรู้ว่ามึงมีความทรงจำเกี่ยวกับตอนเด็กๆอ่ะเล่นเกมไหนบ้าง
ตลับเกมบอยอันนี้เลย
ที่มึงเล่นปะ ทุก
รุ่นแรกเลยเกมบอยเกมบอยที่เป็น
เตอร์ติส
สีน้ำสีเทาๆแบบเนี้ย
สีเทาๆใช่
ปู่ซื้อให้
ของ Nintendo
เราก็แบบติดมากเล่นตอนนั้นแล้วมันก็จะมีเป็นเกมบอย เป็นเกมบอยนี้ต่อเกมบอยแล้ว
อ๋อนี่ Game Boy Color ป่ะ
พ็อกเก็ตพ็อกเก็ต
อ๋อ Pocket จะเป็นอันเล็กอันถูก
พ็อกเก็ตก่อน อ่ะ
มันมี Pocket แล้วมันเดี๋ยวมันมี Color
นี่คัลเลอร์นู่นคัลเลอร์อย่างงู้น
Color คือแพงแพงตอนนั้นอะ
ใช่แล้วก็มาแอดวานซ์
สำหรับเด็กที่ไม่รู้นะเว้ย Pocket อะมันไม่มีสีเว้ยตั้ม
ใช่
คือมันยังเป็นแบบ
8 บิตสีดำ
แต่ถ้าเป็นเกม Color อะที่เขาใช้คำว่า Color อะ
ก็ 8 บิตแต่มันก็มีสีขึ้นมา
Color มันจะมีสีแล้วสมัยนั้นอะถ้าใครได้เล่นเกม Boy Color เอาไปโชว์เพื่อนอะโอ้ยดูหล่อ
ไม่หรอก <laughs> นี่แน่เพหนึ่ง
นี่เพย์หนึ่ง
เย็ดโดความทรงจำวัยเด็ก
เฮียนี่คือแบบ
125 เหรียญ
กูอะจำเสียงของการเปิดเพย์หนึ่งอะแล้วเสียงแม่งขึ้นมาตอนโลโก้โซนี่อะ
อ๋อ อ่ะ
แม่งทำให้กูมีความสุขทุกครั้งที่กูเปิดแล้วกูได้ยินเสียงนั้นนะ
เย็ดโดทีหลังมึงก็อัดไว้แล้วก็ฟังไว้ในหูดิ
<laughs> กูเล่นเกมอะไรมากที่สุดหรือปะในเพย์นี้หนึ่งคือ Winning
อ่า
Winning คือเล่นตลอดแล้วต้องใช้ทีมบราซิลแล้วกูเอา
อ่า อ่าโรนัลโด
โรนัลโดคาร์ลอสเล่นหน้าเลยแล้วก็
โหโกงจัด
โกงกวัดมากกว่านั้นคืออะไรปะมึงกด one two one two จะหลุดทันที
วันทู เยดโด
พอเล่นไปสักพักหนึ่งพอมึงแบบว่าเหมือนมันโกงอ่ะเขาก็เลยจะห้ามแบบว่าเอ้ยมึงห้ามเล่นเอาคาร์ลอสมาเล่นหน้าแล้วมึงห้ามกด
อ่า อ่า
one two ด้วย
อ๋อคือไม่โกงไป
เออ ใช่อันนี้คือเกมที่กูเล่นเยอะที่สุด
กูจำได้เลยว่าสมัยก่อนอ่ะพอจอยพังใช่ป่ะเราก็จะไปสะพานเหล็กใช่ป่ะแล้วไปซื้อจอยเว้ยแล้วจอยปลอมอ่ะไอ้เฮียพวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอ่ะ
เออ เยอะ เยอะสัส
มึงเล่นไปสักพักอ่ะ สีหาย
เออใช่ใช่
<laughs> มึงเห็นไหม
สีหายอาจเด็กๆอาจจะเห็นแล้วยังไม่รู้ครับ นี่ครับ memory card สมัยก่อน
เฮ้ยเขาเรียกว่า Memory Card อ๋อใช่ใช่
ใช่ไว้ save สมัยก่อนคือมันต้องกด
พวกเกม
save
Final เกมอะไร Final Fantasy
เกม Final Winning ที่เล่นแบบว่าขึ้นเออ
Biohazard
Biohazard ด้วยอะไรเงี้ยคือมันต้องกด save แต่ถ้าเฮ้ยเราหา
เออเยดโดย้อน
action action มันคือการกดสูตรโกงเว้ย
โกง อ่าอ่า
กูใช้ในเกม Harvest Moon มันจะเป็นเกมแบบว่าปลูกผักอะที่แบบสมัยนั้นฮิตมากใช้สูตร
อ่า
action ว่าแบบให้กดให้แบบเรามีตังค์เยอะๆแบบไม่เหนื่อยง่าย
อ่า มึงดูราคาแผ่นเกมเพย์ดิ เพย์5ก็43แล้วเพย์1อยู่ไหนวะ
ตรงนี้เนี้ยมันควรจะมีปะ
นี่เพย์ 2เพย์2เพย์อะไร20
ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณจะ20-30เหรียญนะ
20
We wanna asking you like you have a PlayStation 1
เกม for the PlayStation
Yeah, just a game for the PlayStation because we don't find one.
Yeah, all our PS1 games are here. We have a small little selection.
PS อ๋อ
Oh, okay.
ตรงนี้เลย
Mm. But just so you guys know, you're looking at 9 collections here in the store.
Or
Nine collection Oh, what is it?
Yes, us as LA Video Games, our collections against the wall all the way around.
อ่าฮะ
And then each cabinet in the center here is a private collector. They rent the space out and they sell their collection here in the store.
Pirate.
อ๋อ
So for example, this is my man Daniel Avaricio.
อ๋อ โอเค I see.
So everything in here, you buy through the window and you PayPal, Cash App, or Zelle
Him. อ๋อโอเค
Oh,
for these guys, and you take it home.
okay.
For us, we're a traditional store.
Ah,
We take you at the register.
อ๋อ I see, I see.
oh, thank you. Do you know the most expensive game in this store? What is the most?
What is the thing
Yeah.
in this store?
I don't have it. I sold it already, but it was Conker's Bad. No, not Conker. It was Clay Fighters, Sculptor's Cut. We had a copy for 3,000.
Copy like 3,000?
Wow.
Yeah, $3,000.
Which one?
Which one? The $3,000? Nintendo 64 ที่เราถ่ายเมื่อกี้แหละ
แต่เป็น
Yeah.
64 แต่เป็นเกมเป็นราคา
เกมอันนั้น
3,000 เหรียญ
อ่า Clay Fighter
Yeah.
โอ้
โอเค โอเค
Nintendo 64 yeah.
อ๋อ for
Yeah.
For this console, right?
Yes, sir.
right, Nintendo 64.
อ๋อ 300เหรียญนะนี่
Yes.
You know what year is that? 64? 64 is
I think it is 90,
93?
94.
ว้าว
Wow.
Yeah, early 90s.
คือทุกๆ ตู้อะที่มึงเห็นอะเขาจะมีพ่อค้าอะอย่างตู้เนี้ยก็จะเป็นพ่อค้าคนนี้นะ
อ่ะ อ่ะคือของเขาก็อยู่ในตู้นี้
จะมีชื่อ ใช่ชื่อวิกเตอร์กอนซาเลสเนี่ย ถ้าเวลามึงอยากจะได้ของชิ้นไหนอะมึงก็แค่สแกน
อ่า บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาหยิบให้แล้วก็สแกนจ่ายคนนี้เลย
ใช่ สแกนจ่ายคนนี้นะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะหักเปอร์เซ็นต์ไปเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือร้านเนี้ยเป็นร้านกลาง
อ่าอ่า
ร้านกลางที่คนที่จะมีของ collect อ่ะเขาเอามาลง
อ่า
เป็นร้านที่น่าสนใจนะไม่รู้ไอเดียเมืองไทยทำไปยังนะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าเหมือนฝากขายอ่ะเหมือนเอาของมาฝากขายอ่ะ
แล้วก็ ใช่เหมือน ขายแล้วก็กินเปอร์เซ็นต์
ฝากวางอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฝากวางแล้วจะน่าจะได้เปอร์เซ็นต์ โอเคสำหรับร้านนี้ของที่แพงที่สุดที่เราเจอคือ
ไม่ไหว อ่า
Nintendo 64
มี300เหรียญอยู่เมื่อกี้
คือเขาบอกว่าผลิตในปี 1990 กว่า
กอด95
โอเค อันนั้นอ่ะ 250 เหรียญ แต่สิ่งที่เขาว่าขายไปแล้ว
ใช่
แล้วเขาบอกว่าแพงที่สุดก็คือ
เป็นเกมจากเครื่องนั้นแหละ
ใช่
Clay Fighter
Clay Fighter เดี๋ยวเราขึ้น insert ให้นะ 3,000 เหรียญ
อ่า
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีราคาไหนอะ
ใช่
beat เสื้อตัวนั้นได้เลย 6,000 เหรียญอะโอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ร้านสุดท้ายครับ
Oh my God, I'm just playing with them now, yeah. Oh my God, what she saying, say it loud, yeah.
เมื่อก่อนร้านวินเทจเยอะ กว่านี้มากเลย มีแบบเป็น10 ล้านเลยอะ เดี๋ยวนี้เอาพูดตรงนะ เจ๊งไปเยอะ
จริง
อย่างที่พี่คนนั้นบอกคือแบบวงการมัน
กูเห็นร้านเจ๊งไปเยอะ
slow แบบ slow down มากอะไรเงี้ย เสื้อตัวที่มีคุณค่า มันยังโฮราคาไว้อยู่นะเว้ย
อืม
ยกตัวอย่างเนวาน่าอย่างเงี้ย Red Hot อย่างเงี้ย เสื้อวงอ่ะแม่งโฮราคาเพราะมันมี story ของมัน
จริง
แล้วมันก็มีเสื้อที่ไม่ใช่เสื้อวงอย่างกูเคยสะสมเสื้อ Bad Dog ไม่มีใครรู้จักนะเว้ย
เออ อืม
ตอนนั้นกูพูดตรงๆว่าคนไทยอ่ะมันจะมีคนที่เก็บ แต่กูเป็นคนทำเป็นคนเล่าเรื่อง Bad Dog คนแรกของประเทศไทย
เอาอีกแล้วเค
กูยอมรับ
มอีกแล้วไอสัตว์นี่
มึงกูหาข้อมูลเพื่อที่อยากรู้ว่ามันคืออะไร กูหาทั้งภาษาอังกฤษและหาทั้งภาษาไทยเว้ย
อ่าอ่า
ไม่มีใครมีข้อมูล กูคือคนแรกไอ้สัตว์
อ่า
กูพูดได้เลย มึงไม่งั้นกูจะเอาข้อมูลมาได้ไง กูอ่ะ ค้นจนเจอเลยรู้ป่ะ Facebook ของคนที่เป็นศิลปินออกแบบอ่ะ
เค
เออ
เอ้ยแล้วอย่างหมวกเนี้ยมึงจะเป็นคนคิดคนคนแรกปะ
หมวกอันเนี้ยไม่ใช่กูคิดคนแรก
อ่า
แต่คนที่จะได้ไปอ่ะ คือคนที่อยาก support พวกเราไม่มีหรอกพูดเลย
<laughs>
ไม่น่ามีใครอยาก support พวกเราละแต่ถ้าอยาก support พวกเราก็ไปติดต่อได้ 780 บาทที่ Line @boring shirt
จัดไปครับผม ร้านสุดท้าย
สุดท้าย
เราจะหาอะไรที่แพงกว่า 6,000 เหรียญได้ไหมอ่ะกูถามมึง
กูพูดเลยละร้านเนี้ย คือมาบ่อย ราคาไม่มีทางแพงกว่า 6,000 แล้วเขาก็ไม่ได้ขายของแบบนั้นด้วย แต่ร้านเนี้ยราคาดี เดี๋ยวมาดูว่าเขาขายกันเท่าไหร่
โอเค
เสื้อวินเทจซึ่งเมื่อกี้อยู่ดีๆเขาเดินมาบอกเราบอกว่า เสื้อทั้งหมดเนี้ยนะ ห้องเนี้ยนะ ซื้อหนึ่งอีกตัวหนึ่งลดอีก 50%จากป้าย
ราคาดี
ใช่แล้วก็เขามีอีกห้องหนึ่งทั้งห้องตัวละ20 เหรียญ
เดี๋ยวต้องไปดูแต่เดี๋ยวบอกไว้ก่อน
ต้องไปดูแต่ขอดูนี่ก่อนขอดูนี่ก่อน
เอาดูนี้ก่อนเออเอาทีละอัน ต้องบอกว่าร้านเขานี่เดี๋ยวตัดไปครับนี่ร้านกว้างอยู่ เสื้อเยอะมาก
อ่ะสมมติว่าเราจะซื้อเสื้อ
The Beatles
The Beatles ตัวเนี้ย ปีประมาณ 80 เนี่ยลายสวยนะเว้ย
สวยอยู่สวยอยู่
ไม่ค่อยเห็นเลยดอก100
100 เหรียญ
ใช่ แต่ถ้าเราซื้ออีกตัวหนึ่งตัวละ 100จะตกตัวละ 75ก็ตีไปตัวละ75
ก็ โอเค
เหรียญ
เออ วิคือสวีเดนเกตเฮีย
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย มึงไม่เคยฟังหรือไง
อ๋อ มือกลอง
อ่า
ไอ้มือกลองไง
ไม่มีไม่ใช่ไม่มีกอง
ไม่กลองเหรอ
ไม่มีกอง
วงล็อกเหี้ย
<laughs> อ๋อไม่ม
บ้า
ี
มึงบ้าปะเนี่ย 80
80 เหรียญ
ไมเคิลแจ็คสันตอนทัวร์ปี 88 มีหลัง นี่เป็นไง ปี 88
7K เป๊ะเพราะว่ามึงเคยมี
เออเพิ่งเห็นเหมือนกัน
<laughs>
80 เหมือนกัน
80เฮ้ยเสื้อร้านนี้จับต้องได้หมดเลยวะตั้ม
จับต้องได้จับต้องได้
กูว่าเผื่อๆเราต้องได้เสื้อจากร้านนี้บ้างอะแต่อย่าลืมนะมันมีตรง clearance อีกนะ
เฮ้ย นี่วงอะไรวะเพื่อน แต่ลายแม่งโคตรสวยเลยเนาะ
ไว้สักอย่าง ลายสวยมาก
80 มึง
เฮียได้ลายอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
Slayer ครับ ไม่เอาลายซ้ายป่ะเอาลายขวา
แต่ลายซ้ายหลังโหดนะ
มง กูอยากได้ลายโกงอันเนี้ย
น่าจะ100กูว่า
เท่าไหร่
125
ไอ้เคียแพงขึ้นอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
125เหมือนกัน
125เหมือนกันเหรอ
เดี๋ยวนี้ แม่งไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อวินเทจเพราะอะไรหรือวะ
เออ
อ้วนนี่ใส่ไม่ได้
เอ้ามาเศร้าซะงั้น
มา
<laughs> เออดีเข้าเรื่องอ้วนได้ไงวะแต่กูมีตัวช่วย
เอ้ยมึงมีสปอนเซอร์เขาเหรอ
ใช่
อะไรวะ
สบู่บ้านๆฟอกแล้วมึงอาจจะไม่ผอมลงแต่สุขใช่ป่ะมึงก็จะแบบ
กินมากขึ้น
ทั้งกินทั้งออกกำลังกายทั้งใช้ชีวิตให้มันดีไม่ได้นอนอุดอู้อยู่ที่บ้านอยากออกไปทำ
อ๋อ สบู่สมุนไพรไทยสบู่บ้านๆใช้เพื่อลดสิวที่เกิดขึ้นตามลำตัว
ใช่ แล้วทำให้คนมีความสุขไง
ก้อนละ
99 บาท
3 ก้อน
279 บาท
ซื้อที่ไหนอะ
ไลแอดบ้านๆไงเพื่อน
งงกันไปเลยโฆษณาอย่างนี้ได้ยังไง
<laughs> เผลอตำรวจมาจับนะเนี่ยมึงโฆษณาแบบเนี้ย20 เหรียญจริงๆปะเนี่ย
ถ้าเขาบอกว่าห้องนี้ทั้งห้อง20 เหรียญอะรอรับรอเลนอะ
เออว่ะ
เปิดไปร้านแรก 6,000 เหรียญ
แล้วก็เป็น
มาจบที่20 เหรียญ
จบที่20 เหรียญ
พอแล้วชีวิตเราเอาอะไรมากมายอะ
อ้าวอยู่ดีมาจบอย่างนี้ได้ไงวะ
ไม่ที่จะบอกคือที่ทำคอนเทนต์เนี้ยคือเมื่อก่อนอะเดินถนนเส้นเนี้ยแล้วสนุกมาก
อ่า
เราอินวินเทจร้านวินเทจก็เต็ม
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ดูดิแทบไม่มีคนเลยอะ
อืม
ปกติจะมีเด็กวัยรุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยมาเดินยิ่งอากาศแบบนี้นะโหมันทำให้เรารู้เลยเว้ยว่าวงการเนี้ยแม่งมันกำลังแบบอยู่ในจุดที่แม่งต่ำลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยที่เราสังเกตได้นะ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ก็ฝากชาวเปื่อยไว้แล้วกันคือตอนนี้เราก็ทำคอนเทนต์หลายอย่างหลายแบบถ้าใครอยาก support พวกเราก็ถ้าไม่ได้สนับสนุนสินค้าพวกเราก็สนับสนุนในการกดไลค์กดแชร์ได้คอมเมนต์ได้อยากให้เราทำอะไรอะไรเงี้ยคอมเมนต์ว่าเราหน้าเหมือนใคร
อ่า อืม
มาอีกแล้วนะ
<laughs> อะไรว่าเราหน้าเหมือนใคร
พี่ป๊อปปองกูลมาอีกแล้วสิงโตนำโชค
<laughs> มึงเป็นใครบ้างเนี่ยกูถามจริง
ตอนนี้เป็นยัดห่าป๊อปปองกูล
เรา ปอปองกูลพี่ fucking hero
ไปเดี๋ยวแฟนคลับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าอะไรวะเนี่ยตั้ม
ไม่รู้ FC มั้งเขาตะโกนมา
อ๋อเหรอ ว่า
เปื่อยเดย์
<laughs> เขามาตะโกนมาว่าพี่ป๊อป
อ๋อพี่ป๊อปเหรอ
เออ
ไม่ก็คือคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์ไปเลยขอให้มาคอมเมนต์ขอให้มาแชร์คอนเทนต์เราอะไรเงี้ย
เออ เออ ของกูก็มีอนันดาโอ้กูโกรธเลยนะตอนนั้นอ่ะเออกูโกรธเลยใครแซวกูว่าอนันดา
อนันดา โกรธเลยเหรอ โกรธเหมือนกัน
โกรธอนันดา
โกรธมึง
<laughs> โอเค
ฝากสุดท้าย
อะไรครับ
บริการส่งของกลับไทย <laughs> ช็อปหน้าม้า
อ๋อ
5-7 วัน
โอเค
แล้วเจอกัน
จัดไป อะไรอะไรอะไรกูอะไรอะไรกูยังไม่ได้ออกเลยมึงจะทำอะไรมึงจะทำมันเดิน
อะไรอ่ะ กูจะหาที่ถ่ายรูป
อ๋ออ๋อโอเค
ไอ้กาวิตี้นั้นสวยจัดเลย
เฮ้ยเช็ดเคเอาจะใส่รูปแต่งตัวแล้วถ่ายรูปเลยเหรอ โอเค
แล้วชุดกูมันเฉียวไปเปล่าวะ
ไม่รู้ว่ะเพื่อน อาจจะได้แล้วมั้ง
Motorcycle, give me playback on a vinyl and some cheap aviators from 65.
Give me snakeskin boots, go swaying like a noose, and I'll be clinging to the back of this Indian bike. Give me a black motorcycle. Give me a black motorcycle. Give me a black motorcycle. Give me a black.